งัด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 เบ
หนึ่งสองสาม
ย อ่ามานะคะแม่แม่มาดูพ่อพี่ฟ้านะคะ เปิดผับนะคะ วันนี้นะคะ วันแรกนะคะ ครั้งแรกนะคะ
เดินครั้งแรกเลย
อ่าครั้งแรกของพ่อพี่ฟ้านะคะ ใครไม่ได้ดูเสียใจนะคะ
มีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกาย
โอ้ย
มา มาลองคู่กับแม่สีพอดี
ทำนาเกลือขายเกลือนั้นข้าว บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร แค่นี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวคนละครึ่ง <laughs> โอ้ เอินหาหมูแล้วค่ะ
มูแล้วแน่
เอ๊มาแล้วคุณตาพริกมาร้องเพลงนะคะ
อ่าหมอลำทางหมอลำของเรานะครับ มี หมอลำฝ่ายชายแล้วก็หมอลำฝ่ายหญิงนะครับ ตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับ ที่ มีสาธิตนะครับ มาเยี่ยมบ้านน้องดาวนะครับ วันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ น้องอ้อยนะครับ น้องเอ้ยอะไรนะคุณอ้อย
แม่อ้อยสวีทโอ้
โอ้โหคุณแม่อ้อยนะครับ สวิตนะครับ ท่านเป็น อะ
โอ้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าแม่อ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวคอยบ้าก่อนถอกขออนุญาตค่ะเดี๋ยวพ่ออ๋อขอทวงเลยค่ะแล้วผู้ย่ายเป็นอย่างจังพ่อกระเทินแต่คะพ่อข้างๆคู่คู่นี่ล่ะ
ฮะฮะ
ผู้ชายน่ะเป็นอย่างจังมีแต่ข้างๆคู่คู่แท้
โอ้
โอ้
โอ้ บอกง่ายๆเดินตามรอยผอนะคะ
พอผ้าเป็นพอผ้าเป็น
สองสาม
โอ้ย
จดหมายน้อยเขียนจากกองร้อยเสียผ่าน ส่งถึงแม่ ตาหวานสาวโรงงานที่อยู่แดนไกล ชื่อบุญชอบลงทอกระสอบปากช่อง เมื่อวันเพ็ญน้ำนองทั้งพี่และน้องเคยรวมสุขสันต์ ยังจำได้ไหม คนที่ใส่เสื้อแดง รวมกิน ข้าวแกงโทรตามแก้มแดง ถึงบ้าน พอถูกตัดลากเลยมาสมัครเสือผ่าน
พี่สุขใจบอกร้องให้จบนะ
ไม่พบหน้ากันเสียนาน ตาหวานแต่งงานหรือยัง หากสมชายยังไม่ได้ แต่งงาน ช่วยช้ำชอบตอบสาร
พี่สุขใจหนึ่งพันคะแนน
ถึงเสียผ่านที่อยู่แดนไกล คิดถึงพ่อก็ยังพอทนได้ แต่คิดถึงเจ้าเขาใดพี่นอนร้องไห้ ทุกคืนสวัสดีครับ
เย้ คุณพี่สุขใจให้หนึ่งพันคะแนน
ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่พิษนะครับขอบคุณครับ
พี่สุขใจให้หนึ่งพันคะแนน
องเพื่อนฝูงหน้าที่ผู้ใหญ่ นี่อย่างอีก โอ้ยพอผ้าเป็นเด็กกลางครึ่งกลางๆเนาะสู่
เดี๋ยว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 ขอสิลองยังเกาะอันเพลงซื้อเพลงยังเกาะ โอ้น้อยอุ้ยอุ้ยมาค้นหาเพลงนี้ให้เพิ่นแน่นี่ เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านนี่แม่
ผู้ใหญ่บ้าน ได้มาทำงาน
ใช่
การบ้านทุ่ง หนีเข้าเมืองกรุงหนีเรื่องยุ่งยุ่งไม่อยากพบเห็น ให้เขาทั้งสองของรักสุขสันต์ลมเย็น เราผู้แพ้แก่รับหรือดี ก็เป็นผู้ตัดสินใจ รถไฟ เทียบทานจะลาบางซื่อ หัวอกดาวเรือมันคนจัดเส เร่ร่อนเรื่อยไป ป่านนี้คงนั้น คงเศร้าระนอสมใจ แต่ตัวเรามายืนร้องไห้ จำใจอยู่ที่สถานี
พี่รัชนีพี่รัชนี
พี่รัชนีให้ อ่าย่าแม่แป้งหนึ่งร้อยคะแนนจบไรเดียวโอนก็
อุ๊ย ลืม ขอบคุณมากค่ะ
เอาไปโยนหน่อยนะคะสองพันเปอร์เซ็นต์
ลืมแล้วความรัก
เสียงนี้คือเสียงจากผู้ใหญ่บ้านราชการ
ราชการด้วยความเต็มด้วยความภูมิใจ
ความรู้ ดูแลพี่น้อง
เพื่อน
นั่นคือหน้าที่ผู้ใหญ่
ที่ผู้ใหญ่
แม่นยะสำใด ว่าแต่เอิ้นใส่ได้ทุกเวลา บ่ว่าดีเนาะคน บางครั้งก็ต้องอดทนโอ๊ยไปบ่ได้ดอก
จะหาทางแพ้ไป แพ้ไป
หูคือบอกเอง
ให้เห็นใจคนมีเมีย ผู้ที่จอบลอยสิลงบ้านเพียงแต่มันต้องผู้ชายลองไม่ยิ่งกูจะลองก็ได้ โอ๊ยขอโทษค่ะ มาลองไปบ่ได้กันแนวเสียงของผู้ชาย
ฉันเป็นกระเทยค่ะ
ฉันเป็นไม่ยิ่งค่ะ
ยายพอลองโถ
พอกับคือกันกับฉันน่ะค่ะก็เครื่องกลางๆค่ะเอฟซีค่ะ
พอฟ้าเป็น
มีเพียงรั้วกันมีใจความรักต้อยล้นใจ สี่ห้าวันผ่านน้องคานจะรู้เรื่องใด
น้องคานก็ไม่เอาไป
น้องคานก็ไม่เอาไป คงเห็นเป็นเศษอะไรคงนอนร้องไปเพราะใจ ร้องไห้ พำใจ เรื่อยมา โอ้จะมาลองก็ยังเพี้ยจะมาลองก็ยังพอเริ่มอ่านหนังสือแต่ค่ะ อ้อยหนึ่งมาจาก เอฟ ซี ของวันดาว ก็เอาค่ะเสียราคาบอกขึ้นแม่บอน อ้อยหนึ่งมาจากจาก เอฟ ซี วันดาวยกค่ะนี่แม่บอนมาจังซี่ค่ะพอเล่นกับอ้อยหนึ่งมา จาก เอฟ ซี วันดาวโอ้ยเจเมนซา
อ่าแม่บุญทุ่มกับแม่อ่าอ่าพายชุมพลจะมาร้องเพลงแล้วนะคะ
อันนั้นนำตัวหน่อยครับ
แม่ออกก็เป็นยังป่ะ
เป็นแม่เป็นแม่ของพลายบุญทุ่มนะคะ จะมาร้องเพลงปริญญาใจค่ะ
เอาแม่ออกเป็นยังป่ะ หายใจก็ท่าน
ได้ฮักกับอ้ายเหมือน
เหมือนใจได้
ได้ฮักกับอ้ายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตคู่สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย ให้โอกาสเรียนเพราะจนเป็นคนเลื่อนลอยโชคดีที่อ้ายเฝ้าคอย อยากยืนให้โอกาสใจ ยิ่งคบยิ่งใกล้ มั่นใจอ้ายเป็นคนดี ยามเจ็บยามช้ำชีวี น้องมีอ้ายคอยเตือนไว้ เป็นที่ยามท้อเป็นพ่อยามน้องหวั่นไหวยามป่วยเป็นเฝ้าดูแลใจ อ้ายคือผู้ให้เลื่อยมา บูชาอ้าย เพราะอ้ายเป็นพ่อพระในใจ เชื่อไหม เชื่อใจอ้ายทุกเวลา ได้โอกาสเรียนได้จากอ้าย
ที่เดิมค่ะพี่ชิสนุ
ไปบลอดเลยล่ะ ได้ซ้ำนี่ล่ะ
จ้า
รูปบ่หล่อแต่บ่ที่เราใจปะผัวสะบอแล้วมาอยู่กับอายก็บ่เราใจป้าสะบอป้าสะบอ ผัวข้าคือมาเป็นจังซี่หัวใจสติใจภรรยา ส่วนเขาจะมาเอาดอกนะ
จากพี่กัญญาสองร้อยคะแนนขอบคุณคะ
ปะผัวสะบอขอบ่คุณค่ะ เอาอย่างเดียวค่ะ ป้าผัวสะบอทั้งมาอยู่กับอายผัวบ่แล้วใจป้าสะบอป้าสะบอ โอ้ ผัวขาคือมาเป็นจัง
โอ้ย
มวนอยู่ผู้เดียว
ซี่ ผัวขาคือมาหัวลานจังซี่ หัวใจสตรีหัวใจพันรยาอุ้ยอย่ามาเสียงดีแต่สูง
เฮ้ย
คิดไปคิดมาป้าผัวสะบอ
ป่าสะบอป่าสะบอ
ป้าสะบอป้าสะบอไอลานป้าสะบอ ป้าสะบอป้าสะบอ
เพลงนี้ต้องแม่ไข่แหม่
แน่แต่มุ่งกินเหล้าแต่เช้าจนค่ำ ใจให้เมียคนนี้ไม่มีชื่นชำ
เจ็ดร้อยคะแนนอาหารน้องๆช้างค่ะพี่ตาย
อยู่กันนั้นจังสั้นหมดเดือนหมดปี เนี่ย จะว่าแต่คอย
จากพี่ต่ายให้เจ็ดร้อยคะแนนขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ที่สร้างสูบยา เข้ามายำใจ
สวัสดีค่ะพี่บุ๊ก
ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล รวนลูกชายคนนี้
ก็เดินเข้าประตูวิวาหัวใจทหารชายแดนเย็นชา ฟ้าผ่าลงมากลางใจไม่เคยนึกฝันว่าวันที่กับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความโหดร้ายจัดงานกินดองเตรียม เติมฉลองใจแล้วเชิญพี่ไปเป็นเกียรติในงานสุดนั่งวางปืนสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกท่วมอกทหารสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานไม่เคยแหลกลานไม่เคยแพ้ไกลสนามรบชายแดนมีดงกันปืนที่ยังหยัดยืนไม่เกรงหน้าไหนปราบมาทั่วอาทิตย์ป้องสิทธิ์ของไทยไม่เคยพ่ายใคร
อ่านแล้วค่ะของพี่ต่ายอ่านแล้วนะคะ ของพี่กัญญาก็อ่านแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ต่ายขอบคุณค่ะ
ในแดนสงคราม แล้วทำไม <coughs> ใจรักพี่ เออ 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 แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมากี่ปีไม่มีฝากน้ำข้าศึกหัวใจแทรกแซงคุกคามเขามือที่สามแย่งชิงรักไปเดี๋ยวอ้อมสองมือไปป้องกันชาติแต่ไม่บังอาจป้องกันหัวใจยามสงครามจริงพี่เคยมีใจ แต่สงครามใจพี่ชายยับเยินกระสุนปืนกลพี่ทนสู้ได้หมดทางแก้ไขด้วยกระสุนเงินต้องหลั่งน้ำตารบข้าบัดเชิญแต่ไม่กล้าเดินไปช่วยงานกินดอง สุดเถิดน้องเถิดน้องวันกินดองยิ่งใหญ่ทหารไทยผู้นี้มิได้แค่ฝันสนามรักนั้นในยอมยกธงขาวส่งคำใจของเฮา
จากคุณพี่สุขใจเป็นกำไรพ่อเสโอเป็นกำลังใจให้พ่อเสสองร้อยค่ะ
ไพ่แต่เขา บ่มี
ขอบคุณค่ะ
เว้นขอบคุณครับ แต่คำว่าฮักน้องทิ้งลงบนใจอาย แล้วให้ทุกอย่างเข้าไป ใจอายเลยเก็บอีหลี ก้มหน้ามองดิน กลืนกินน้ำตาแผ่พ่าย ขยะเข็มยิบหัวใจ เพื่อมีใครความลงตรงนี้ แกล้งเดินตากฝนเพื่ออำพรางทุกนาทีมี เป็นอย่างคนหน้าตาดีสำนองนี้เป็นคน ใจร้าย โอ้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 ยใจอายสิขาดเจ็บนักขนาด จนบ่อยากพ้อหน้าไผ พึ่งมักสาวเป็นก็ผู้เกณฑ์เข้าความช้ำใจ
จากแม่อ้อยสวีท สองร้อยคะแนนให้พ่อเสมขอบคุณค่ะ
ตัดผมล้างสวยยามพายขอบคุณครับน้ำตาแห้งไหลคือเก่า อายบ่เคยเรียน วิชาอกหักกะสา ก็เลยไร้ความสามารถ รับมือกับคำว่าเหงา มันเป็นอันกินอันนอน ย้อนใจอายมัวแต่เศร้า หอบลมความคิดทอดบางเบา พัดพาหัวใจก็เจ็บเกินทน จบแล้วครับ ขอบคุณช้ำส่งพี่ชาย เอ้ย หน้าเวที บนนัดไว้ เห็นแต่แม่ มา
เดี๋ยวกันเดี๋ยวก็ฮอดมอง
กับหลาน สาวห่างเครื่องมารายงาน ว่าเจ้านี้ บ่คืนบ้าน เอาเต้ยครับเต้ยครับเต้ยมาแล้ว
ตะบุตะบุ
เครื่องมาเลยแม่ ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกทีหวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมา
เออ
ไอออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญาที่ต้องมองหาเจ้าคงบ่มาฟังลำทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผับเพื่อชีวิต
ฮะ
พระเอกหมอลำสาวชุดดำคนฟังบ่ติดลูกทุ่งเพื่อชีวิตหมดสิทธิ์ได้ของคนงามออกหน้าเวทีวันนี้ไม่มีมาลัยเต้นไปลำไปแต่ในหัวใจละกำหัวใจอ้ายคบคิดทอดแต่สาวฟังลำไฟน้อที่มาช่วยทำหัวใจหมอลำช้ำตม เห็นลมตองสายตาเลยมองน้องเขานี่เห็นลมตองสายตาเลยมองน้องเขานี่หน้าเวทีบ่มีสาวอยู่บัวก็กูอยู่นำสาวฟังลำคุณงามจึงคอยถ่าอย่าลืมเด้อปีหน้ามาจ้างของอายอีกแน่ ได้มายามมาถามมาเวหากว่าเจ้ารักแท้สิให้แม่มาขอ
แม่อันลำสวยแท้ว่าสัน
นาง ความหวังหมอลำคืออายความหวังหมอลำคืออายสิมีความหมายน้ำเจ้าหรือบ่หรือมีไผและภูมิใจแล้วบ่น้อง
มันเข้าบ่ได้มันคนละอัน
คนผู้งามหนุ่มหมอลำคนจนคืออายอย่าบอกทำไมเธอไม่มีใครห้าม มักสา
มันคนละยี่ห้อแม่มันเข้าแจ็คบ่ได้
ว ฟังลำอีหลีเด้อ
เอา นี่จบแล้ว
เจ้าชู้กับใครไปเรื่อย ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอยให้เธอเห็นใจ แต่ที่ทำเฉยเฉยไม่เอ่ยไม่พูดอะไร อย่าถึงยังไงเธอก็เลื่อนก็ไหลอยู่ดี ร้องไห้ก็แล้วแต่มึงก็แล้วก็เธอไปต่อ อุ้ยมันนับโจนาน ไม่รู้จะพอมันกลับกินตัวของเธอไม่มี
สวัสดีนะครับวันนี้บ้านดาวนะครับก็จะมามอบความสุขให้กับ เอ็ม เอฟ ซี นะครับถึงเวลานะครับ
ขอบคุณค่ะคุณพี่สุชาดาขอบพระคุณค่ะ
ถึงเวลานะครับที่บ้านดาวที่จะเอาเพชรนะครับมาเจรไนนะครับถึงเวลานะครับมีนะครับมี นักร้องนะครับ เป็นน้องชายนะครับเป็นน้องชายนะครับเป็นน้องชายของป้าแจ๊ดนะครับเป็นน้องของพี่ฟ้านะครับจะมามอบความสุขแล้วก็คืนความสุขให้กับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับยามค่ำคืนนี้เนาะเตรียมพร้อมหรือยังครับ อ้าวมาเชิญมานะครับเชิญนะครับ
มองกินตะปุกกับเรียง
อ่า นะครับ